มีคนถามว่า ผม กับทูนเนี่ยเป็นกระบวนการล้มโต๊ะแบบที่เขาพูดจริงไหม อีกประเด็นหนึ่งเขาบอกว่าคุณน่ะ ไม่หูแตก
เราถูกกระทำขนาดเนี้ย
เออ
เองไม่ลุกขึ้นมาสู้บ้างเหรอวะ
เออ
เองจะปล่อยให้วงการเนี้ยมันกัดกินเองแล้วก็คนทั่วไปเหรอวะ
เออ
วันนี้ถ้าทำอะไรได้กับสังคมหรือว่าเป็นประโยชน์ได้ลองออกมาพูดเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่า
สวัสดีครับกลับมาที่สัญญากันไว้นะครับก็ อี พี สองนะครับคือจะบอกว่า อี พี นี้เป็น อี พี ที่เราจะไม่ต้องไปกล่าวถึงใครแล้วนะครับเพราะว่าผมว่าหลายๆท่านรู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นและประเด็นนี้มันมาจากตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอฟ ซี ผมเองเนี่ยก็ดีนะครับและ เอฟ ซี ของหลายๆค่ายก็ดีนะครับเพราะฉะนั้น ก็ฟังประเด็นนี้นะฟังแล้วจบวันนี้ผมจะไม่พูดถึงใครแล้วแต่ผมจะพูดตัวละครหลักๆที่มันเกิดขึ้นประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีแค่สามคนอย่างที่ผมเคยบอกไปโพสต์ไปว่ามีสามคนคนที่หนึ่งก็คือ ผู้เสียหายคือผู้ที่เขาผู้ซื้อนะครับและประเด็นที่สองคือผู้ขาย นะครับและประเด็นที่สามคือตัวผมนะครับถามว่าผมมาเกี่ยวอะไรมาเกี่ยวเพราะว่าผมเนี่ย เป็นผู้ตรวจสอบว่าเฮ้ยพระองค์เนี้ย มันไม่แท้ ผมก็เลยเข้ามาอยู่ในหนึ่งในสามนะครับอันนี้คือคือทำไมผมต้องมาอยู่ตรงนี้บางท่านถามเฮ้ยไม่ใช่เรื่องของมึงไปยุ่งอะไรมันเรื่องของผมครับเพราะว่าผู้เสียหายเนี่ยคนที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเขาเอามาตรวจสอบกับผมแล้วก็ทำคลิปออกไปสู่สาธารณชนมันก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมานะครับวันนี้กลับมากับพี่ไพฑูรย์นะครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
เป็นไงมั่งเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วตัวละครเรามีทั้งหมดสามตัว
ถูกต้อง
อ่าผมผมเชื่อว่าตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นเพจดังๆอ่าเพจต้มตุ๋น
ครับ
อ่าผมจะคำวันนี้แล้วกันเพจดังเพจต้มตุ๋นเข้ามาผสมโรงด้วย
เละเลย
คือโอ้โหเละเทะเลยเละเทะเลยคืออย่างนี้ สองเรื่องนั้นเราจะไม่คุยเราจะคุยว่า คุณคือผู้เสียหาย
ครับ
ที่ถูก ใช้คำว่าคนกลุ่มนี้
อ่า ครับ
เอาพระมาหลอกขายโอเคนะใช้คำนี้ได้นะ
อ่าได้
หลอกขายนะอ่ะโอเคคนที่สองคือคนที่ขาย จะขายด้วยหลอกหรือไม่หลอกหรือสุจริตไม่สุจริตอันนี้ผมไม่รู้ต้องไปว่ากันในกระบวนการนะครับและผม
ว่ากัน
ผมเนี่ยตอนนี้ถ้าดูตามไทม์ไลน์ผมอยู่ในฐานะที่ผู้ตรวจสอบและในอนาคตไทม์ไลน์ผมจะต้องไปเป็นพยาน
ใช่
แน่นอนต้องไปศาลนะครับแต่แต่ก็อย่างที่บอกครับอะไรที่มันผมยืนอยู่ข้างความถูกต้องมาตลอดวันนี้ผมก็ยังยืนอยู่ที่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับอ่ะเข้าประเด็นครับตอนนี้ผมอยากถามแต่ไม่ต้องเป็นเชิงลึกไปถึงทำให้มันเสียรูปคดีนะ
ครับ
อยากถามว่าตอนนี้ขั้นตอนมันไปถึงตรงไหนละในเรื่องของอ่า
ทำได้พี่โทน คดี
คดีอ่า
อ๋อ
ตอนนี้ก็
ก็ก็ในส่วนของผมเองอะมีทีมตั้งทีมทนายแล้วก็มีทั้ง
ครับ ตั้งทีมกฎหมายขึ้นมาแล้ว
ทั้ง ก็อยากให้เร็วที่สุดบางอย่างบางครั้งทำอะไรช้าไป
อ่า
ไม่ทันการ
อืม
เพราะว่า อ่า มีการอาจจะทำลายพยานหลักฐานบางอย่าง หรือว่าปั่นกระแสอะไรให้ผมเสื่อมเสียไปอีก หรือว่าชี้นำ
อ๋อก็กลัวเรื่องพวกนี้แต่ผมว่าไม่น่ากลัวนะ
กับสังคมกำลังชี้นำศาลใช่ครับ
ถามว่าไม่น่ากลัวเพราะอะไร คือถ้าทำให้เสื่อมเสียก็ฟ้องเพิ่มอีกโอ้โห จริงๆคือคืออย่างนี้แต่แต่ผมได้ข่าวมานะว่าทางทางผู้ขายเองเนี่ยเขาก็ฟ้องเริ่มตั้งทีมฟ้องคุณเหมือนกันนะ
ก็ต เขาอา เขาฟ้องแล้ว ก็คือหมิ่นประมาท
อ่า นี่ก็
แล้วก็
มัวตัวมัวเหล่งกันแล้วเนี่ย
โอ้โฮ
สวนกันไปสวนกันมานะแต่
อืม ใช่ <chuckles>
จะถูกจะผิดไม่ใช่คุณตัดสิน
ผมก็ใช่
ไม่ใช่เขาตัดสินไม่ใช่สังคมตัดสิน
ใช่
ให้ศาลตัดสิน
ถูกต้องครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องคดีก็คือตอนนี้ไปอยู่กระบวนการกระบวนการทางกฎหมายแล้วกระบวนการยุติธรรมทีนี้ผมถามนิดนึง
ทำ ใช่ ๆต้องบอกอย่างงั้นเออ
ถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยวันนี้นะ
ครับ
คุณเองผู้เสียหาย กับผู้ขายที่เป็นข้อพิพาทกันเนี่ย
อา
ขอเคลียร์และคืนเงินชดใช้ ค่าเสียหายทุกอย่างแบบเฮ้ยผมยอมชดใช้คุณจะปรับผมเท่าไหร่ก็ได้เคลียร์ไหม
เอ่อ จริง ๆ แล้วผมเปิดโอกาสนั้นน่ะตั้งนานแล้ว เรื่องของให้เข้ามาชดเชยผมเรื่องของยอดที่เสียหาย
อืม
แล้วก็ตอนเนี้ยต้องบอกเลยว่ามันเลย มันเลยเวลานั้นมาแล้ว ผมให้เวลานั้นนานแล้ว ผมก็มีจุดยืนอย่างชัดเจนว่า ผมอยากทำให้คดีเนี้ย
คลิปที่แล้วบอกไปว่าให้เป็นตัวอย่างของสังคม
ตัวอย่างนะเป็นตัวอย่างสังคมนะ
อ่าไม่ได้สนใจเรื่องเงินไม่ได้ไม่คือตอนเนี้ยจะเคลียร์เท่าไหร่ก็ไม่เคลียร์ละเพราะว่ามันมันเลยเกินไปละ
ว่า ไม่ <chuckles> มันไม่ได้มีประโยชน์ ใช่ครับ
อืม
ม ผมไม่ได้บอกว่าผมรวยหรือว่ามีตังค์เยอะ
อืม
ไม่ใช่ครับ ผมกำลังทำให้สังคมเห็นว่า เรา เราลองมาดูกันว่าไอ้ความถูกต้องจริง ๆ อะมันไปได้ถึงแค่ไหน
มันมีอยู่จริงไหม
มันมีอยู่จริงไหม
อา
แล้วมัน่สมมุติว่า
อืม
อะ ผมจะแพ้
อืม
ผมอาจจะแพ้
อืม
แต่อย่างน้อย ๆ เนี่ยผมกำลังสะท้อนให้เห็นอะไร ให้ทุกคนกลับไปคิดดู
เออน่าคิดนะจะชนะหรือแพ้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญแล้ว
ผมไม่ได้หมาย ใช่ วันเนี้ยผมมองว่าผมทำสำเร็จระดับหนึ่งแล้ว
อืม อืม
ทุกคนตระหนัก แล้วก็ทุกคนให้ความสำคัญกับ
เออทุกคนกลับมามองเห็นนะ
ใช่
กลับมามองว่าเฮ้ย คุณมีอุดมการณ์ที่แท้จริงคืออย่างนี้ อ่าผมยังเน้นย้ำนะครับว่าผมเนี่ย กับคุณไพฑูรย์เนี่ยปัจจุบันผมยังไม่รู้จักชื่อเล่นคุณเลยคุณชื่ออะไรเนี่ยชื่อเล่น
<chuckles> น้องทูนครับ เรียกน้องทูน
อ่าชื่อทูลชื่อเล่นชื่อทูลเลย
ครับ ชื่อ ใช่ครับ
อ๋อทูลแม่กองอ่าโอเคคืออย่างนี้ผมกับเขา
<chuckles>
ไม่รู้จักกัน รู้จักจากไหนรู้ไหมรู้จักพอมันเกิดกรณีผมให้ทีมงานติดต่อไปถูกไหมให้ติดต่อไปแล้วก็มาทำความรู้จักกันที่ที่แห่งนี้
ใช่ ใช่ครับ
เรารู้จักเราเจอกันครั้งแรกคือที่นี่
ที่นี่แหละครับ
อ่าโอเคตอนนี้ มีคนถามว่า ผม กับทูลเนี่ย อ่ากำลังเป็นกระบวนการล้มโต๊ะแบบที่เขาพูดจริงไหม เอออะไรผมผมอยากให้คุณตอบกับสังคมว่า
<chuckles> อ่าเดี๋ยวผมอยากตอบ มันมันไป
เฮ้ยมันจริงปะวะ
มันไปกันใหญ่เออผมให้ให้วิเคราะห์ตามผมง่ายๆว่า
เออเออ
อ่าเรื่องเรื่องผมที่เกิดขึ้นเนี่ยสามถึงสี่ปีแล้ว
อืม
เออแล้ววันนี้ผมเพิ่งมาทราบข้อเท็จจริงว่าอ่าพระมันเก๊
คือพระเนี่ยถ้าจะล้มมันต้องล้มตั้งแต่วันนั้น
เรา ใช่
ถูกไหม
ใช่ผมจะวางตัวเองให้อยู่ในงานตั้งแต่วันนั้นเพื่อจะล้มโต๊ะในวันนี้
อ่า
มันไม่สมเหตุสมผล
มันไม่ make sense เนาะ
มันไม่ make sense เออลองลองคิดดูผมผมก็
เออ ก็คือ ปีหกสองเช่าพระมา
ใช่ ใช่
เรื่องมาแตกปีหกหก
มีปัญหาปีหกหก
โอ้โห วางงานนานนะเนี่ยเราเนี่ย
<laughs> ผมต้องแบบ
เออไม่ make sense ไม่ make sense
ไม่ make sense ใช่ครับอยากให้มองจริงว่าเออ
เออ เอาแล้วทำไมเขาคิดว่าเป็นเราเป็นกระบวนการล้มโต๊ะ
ผมออกกับสื่อแล้วมันเป็นช่องออกที่ดีที่สุดสำหรับฝ่ายตรงข้ามอะมองว่านี่ไงออกมาคนนี้ไงแล้วก็ไปหาว่าหาหาคนนี้พอดีเลยคนนี้ก็มีปัญหาเรื่องโต๊ะอยู่
อื
เออผมผมดันมามาเซอร์ที่พี่มันเลยเป็นประเด็นสังคมให้ให้โจษจัน
ม อ๋อ อ๋อมันมีคนมาปั่น
ใช่ใช่ฮะเออ
อ่าแล้วไอ้คนปั่นก็อืมแต่ก็อย่าไปเถียงนะเคยเคยได้ยินไหมเขาบอกว่าเถียงแพ้ป่าแต่ยังได้ความรู้
<chuckles> เออ ใช่
แต่เถียงกับคนเฮียพันนี้ไม่ได้เฮียอะไรเลย
ไม่ได้อะไรเลย
นึกออกป่ะเพราะมันไม่มีความจำเป็นเนาะอ่ะโอเคประเด็นนี้ตกไปเพราะว่ามันไม่มีความจำเป็นมันไม่มีเซนส์ที่จะต้องเฮ้ยรอสี่ปีแล้วมาเพื่อจะมาเอาแผนนี้มาเออ
อืมจริง อืม งับอ่าใช่อะ
อ่ะ ต่อไป อีกประเด็นหนึ่งเขาบอกว่าคุณน่ะ แม่งหิวแสง
<chuckles>
อยากดัง อ่ะคุณไหนคุณตอบประเด็นนี้ผมหน่อย
โอเคครับ เอาจริงๆว่าผมเป็นคนหน้าบางเลยนะ
อ่าเออ
ไม่กล้าออกสื่อด้วยซ้ำไปเออแต่วันหนึ่งเนี่ยแค่มองตัวเองว่าเราถูกกระทำขนาดเนี้ย
เออ เออ
เองไม่ลุกขึ้นมาสู้บ้างเหรอวะ
เออ
เองจะปล่อยให้วงการเนี้ยมันกัดกินเองแล้วก็คนทั่วไปเหรอวะ
เออ
วันนี้ถ้าทำอะไรได้กับสังคมหรือว่าเป็นประโยชน์ได้ลองออกมาพูดเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่า
อันนี้ทุกคนเลยนะ
ผมคิดอย่างนี้ ใช่ครับ
ทุกคนเลยนะคือถ้าใครคิดได้แบบนี้เนี่ยถ้าคุณถูกกระทำ
อ่า ใช่ฮะ
ถ้าคุณถูกกระทำและคุณคิดว่ามันไม่ถูกต้อง คุณลองตีแผ่เรื่องราวของคุณก่อนตอนแรกอะผมเห็นคลิปคุณเนี่ยผมคิดว่าคุณตีแผ่เรื่องราวของคุณแต่ว่ามันไม่มันมันกลายเป็นเป็นประเด็นระดับชาตินะ
ใช่ใช่ ใช่ผมผม
เป็นประเด็นระดับชาติในวงการพระนะเออ
<chuckles> เพราะว่าในหัวข้อที่ผมพูดชัดเจนในคลิปผมบอกว่าเออขอให้ผมเป็นกรณีสุดท้ายนะวันนี้ผมไม่ได้เงินผมไม่ได้เสีย
อืม อืม อืม
ไม่ไม่ไม่ได้เสียใจแล้วก็ไม่ได้อยากได้เงินแต่แค่บอกว่าขอให้เคสของผมเนี่ยมันอย่าเกิดขึ้นอีกได้ไหม
ก็ อืม
เอ่อให้ความถูกต้องเนี่ยหรือความยุติธรรมหรือคุณธรรมเนี่ยให้มันอยู่กับทุกๆสาขาอาชีพ
อืม อืม อืมอ่ะเพราะในกรณีนี้เรื่องเรื่องหิวแสงเขาไม่มีเพราะไม่ได้อยากดังอยู่แล้วเพราะว่าเขาเขาจะบอกอยู่แล้วว่าคุณมีอาชีพที่ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้แสง
ใช่ครับ ใช่ ใช่ผมมีอาชีพผมมีงานถูกต้องครับ <chuckles>
ที่ไม่ต้องใช้แสงผมค้าขายส่งอยู่แล้วอยู่หลังฉากของของความสำเร็จของทุกคนได้อยู่แล้ว
ใช่ ถูกต้องครับอืม
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้น่าคิดจริงๆอันนี้น่าคิดเอออ่ะวันนี้เนี่ยผมว่ามันมันเดินทางมาแบบ
มันเร็วมากใช่ผมยังงงว่า
เร็วมาก มันเร็วมากจนแบบเฮ้ย
ผมเพิ่งลงคลิปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแป๊บเดียวผมต้องมายืนตอบสังคมว่าเฮ้ยเองเป็นใครเฮ้ยเองทำเพื่ออะไร
เออ เออ เออ
เองเป็นขบวนการล้มโต๊ะเหรอ
เออ
เออเองหิวแสงเหรอ
อืม
แล้วทำไมเองไม่คืนพระเขาไป
อืม
เออ
เขาบอกว่า พระองค์เนี้ย คุณเอาไปล้างแปลงสภาพมาจริงป่ะ
ผมผมยืนยันชัดเจนก็เหมือนที่พี่โทนให้ความรู้ว่าทุกคนให้ความรู้ว่าว่าถ้าพระทำผิวมาทำสภาพมา
อ่า
มันก็จะลบเลือนหายไปในวันหนึ่งในกรณีที่โดนออกไซด์โดนอะไร
อ่าใช่ใช่อ๋อคือคือออกไซด์มันปฏิกิริยา
ใช่ฮะ
ของของน้ำยาที่ไปโดน
อ่านั่นแหละครับ
โดนอากาศแล้วผ่านกาลเวลามันก็จะหายไป
ผมไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย
อืมผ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 มคือผมอะผมเป็นคนเวลาผมเช่าพระจากตามบ้านเนี่ย
ผมไม่มีความรู้เรื่องไอ้ล้างหรืออะไร ฮะ
อันไหนที่มันไม่ไม่สวยเนี่ยมันสกปรกผมก็จะเขี่ยออกเขี่ยออกมาล้างออกแล้วก็อาจจะเฮ้ยมันผิวมันเงาไปก็จะมีน้ำยาปาดปาดเออให้มันคล้ำลง
อ๋ออันนั้นคือล้าง อ่า
เพื่อเพื่อให้ให้ผิวมันดูสวยงามขึ้นแต่เวลาผมขายพระผมก็จะบอกลูกค้านะอันนี้แต่งผิวมานะ
อ่า
แต่ว่าขายในราคาแต่งไม่ได้ขายในราคาสวยผมก็จะบอกลูกค้าทุกคนทุกครั้งผมจึงรู้ว่า
อืม เขาบอกว่า
เทคโนโลยีแบบเนี้ยไอ้แบบเนี้ยมันทำกันได้มันแต่งผิวได้
อ่าฮะ
ผมผมก็เลยมองว่าในมุมมองผมนะผมไม่รู้ว่าล้างหรือเปล่านะแต่ผมว่ามันไม่ได้ล้างหรอกมันแต่งผิวแล้วผิวมันแค่มันแค่คืนสภาพเดิม
ครับ ครับ
อืม
ผมผมอ่ะอย่างที่ยืนยันนะผมไม่มีความรู้เลยต้องใช้น้ำยาอะไรต้องล้างอะไรเงี้ยผมก็เข้าไปหาข้อมูลนะ
อืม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  อืม
อะไรคือล้าง
อืม
อะไรคือทำให้พระเปลี่ยนสภาพ
อืมอืมสมัยก่อนเนี่ยพระเนี่ยพระของคุณเนี่ยถ้าในมุมมองผมนะ
ก็
เขาแต่งผิวโดยการใช้แต่งผิวอาจจะแขวนบางๆเขาเรียกว่าแขวนแต่งผิว
แขวนแต่งผิวอ่ะ
นึกออกป่ะแขวนแต่งผิวแล้วก็เอาใบพลูห่อ
อ่ะมีคนบอกผมว่าเขาเขาอาจจะใช้หลักวิธีนี้
ใบพลู อ่า ใบพลูอ่ะคุณเอาละเนี่ยคุณฟังผมนะง่ายๆเบสิกเลยคุณหาทองเหลืองเหรียญบาทก็เหรียญทองเหลืองก็ได้เหรียญเหรียญห้าสิบตังค์วิ่งวิ่งเลยเอาใบพลูนะลนไฟก่อน
เออ อืม
แล้วก็ห่อห่อเหรียญนั้นนะ
อืม
แล้วคุณทิ้งไว้สองวันคุณกลับมาดูว่ามันจะเกิดสนิมพวกนี้
มันจะเกิดใช่ไหมครับ
มันจะเกิดไปลองดูดิไปลองเทสดูก็ได้ว่าจริงเปล่าใช่จริง
แต่ว่าถ้าเราเอาวางไว้หรือว่าจับบ่อยๆหายไหม
มันก็จะจางลงมันก็จะไม่ค้ำมันก็จะจางลงหรือขี้ผึ้งเบอร์ยี่สิบแปดทา
อ๋อ อ๋อ อ่าอ่าฮะ
แล้วก็เป่าลนไฟนิดๆลนความร้อนนี้ก็ดำเหมือนกัน
อ่าฮะ
อ่านี่คือหลักการการแต่งผิวที่มีมาแต่โบราณไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นและผมเชื่อว่าเขาใช้เทคโนโลยีแบบนี้ทำผมเชื่อว่าแบบนั้นแต่นี้อ่ะโอเคคุณยืนยันว่าผิวไม่ได้แต่ง
อ๋อ ใช่
มีคนบอกว่าพระคนคนละองค์
ละองค์ละองค์กับกับบัตรเหรอใช่ไหม
ใช่ไหม กบัตรอืม
เออผมผมตอบไปแล้วนะผมผมไล่ไทม์ไลน์ให้ฟัง
ว่าองค์เดียวกัน
เออผมผมไล่ไทม์ไลน์ว่า
ตามรูป
ใช่ผมผมได้อ่างานประกวดแล้วหลังจากนั้นประมาณ ห้าวัน
อืม
อ่าผมถึงได้รับพระ
อืม
แล้วบัตรเนี่ยตามมาที่หลัง
อืม
อ่าสามสิบถึงสี่สิบห้าวันเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าบัตรเนี่ยมันจะมาตรงหรือไม่ตรงเนี่ยผมก็ก็ก็สังเกตนะเบื้องต้นที่อยู่กับผมมาผมก็นั่งดูว่ามันตรงนะ
มันตรง
อ่ามันตรงมันก็เอ้ยไม่มีอะไรผิดแปลก
มันตรง อืม
อืมแต่ว่าถ้าแต่ละคนชี้นำว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ไม่ตรง
คืออย่างนี้
มัน
คือเวลาเอารูปถ่ายรูปไปทำบัตรเนี่ย
อ่า
มันต้องมีการย่อไฟล์
อ่าใช่
ให้ไฟล์เนี่ยมันไปอยู่ให้มันอยู่ที่บัตรได้เนี่ยว่ามันก็คงยังไม่ชัดขนาดนั้นแต่ผมจะบอกว่าในมุมมองผมผมมองไปที่บัตรนะ
อ่าใช่ผมก็มองงั้น อืม อ่ะฮะ
ผมว่าองค์เดียวกัน
องค์เดียวกันเพราะว่า
และและประเด็นคือถ้ามันไม่องค์เดียวกันนะ วันนี้หนักเลยนะปลอมแปลงเอกสารนะ
ใช่ใช่
อันนี้หนักเลยนะอันนี้อันนี้แม่งยิ่งกว่าเดิมอีกนะ
ใช่
เออ
จะแตกประเด็นอีกประเด็นหนึ่งแล้วเออ
เออมันกลายเป็นแม่งปลอมแปลงเอกสารเอาสวมเอาลูกกับตัวบัตรเนี่ยมาขายคนละองค์นี่หนักเลยนะเออก็ในมุมมองผมเฮ้ยผมเห็นลูก
อืม
ผมเห็นแบบพระแบบคุณอีกองค์หนึ่ง
เหมือนกัน
โอ้โหแม่ง
<laughs>
คุณเห็นยังอ่ะผมเห็นอีกองค์หนึ่ง
มีคนส่งมาเยอะ
เออ
<chuckles>
เอ้า เพราะพระองค์นี้เขาบอกว่าคนละองค์อ่ะนี้
อืม อืม ใช่
เฮ้ยคางมีหลุมเหมือนกัน
อ่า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 
หูมีติ่งเหมือนกันเอาละมึง
ใช่ อืม
เพราะนั้นมันต้องมีตัวแม่แล้ว
ใช่ฮะเขาออก
มันต้องมีตัวแม่เห็นเหมือนกันใช่ไหม
เห็นครับเห็นครับส่งรูปมาผมยังเอออึ้งอึ้งเลยนะ
เออ ก็ที่ผมบอกไงแม่งคดีแม่งเริ่มพลิกแล้วแสดงว่าคุณไม่ได้โดนคนเดียว
มัน
ไอ้คนทำเนี่ยมันขายหลายคน
อืม
อาจจะห้าอันห้าองค์สิบองค์อันนี้เขาเรียกว่าถือว่า ในมุมมองผมเนี่ย ถ้าภาษาเซียนเนี่ยเขาเรียกว่าเก๊ฝีมือ
เจ๊ฝีมือ
เขาเรียกว่าเก๊โอท็อป อ่า
อ๋อ
อ่าในเก๊โอท็อปคือทำน้อยๆทำไม่กี่ทำไม่กี่ชิ้นนึกออกป่ะแต่ถ้าตัวผมเนี่ยผมเห็นภาพนะผมจะพูดคำเดียวกับเก่งเลย
อ่ะฮะ ให้ออกมา
ว่า
เก๊กระจอก <chuckles>
อ่ะแต่แต่แต่ในในวงการนี้ งานเฉียบงานฝีมืออะไรแต่ผม
อืมอืมอืม
ไม่ไม่ได้ไม่ได้
อืม
นะครับอ่ะก็แตกประเด็นก็วันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมยังไม่เห็นนะ เราเราเห็นทุกอย่างหมดแล้วเราเห็นการวิเคราะห์วิจารณ์จากหลายๆที่จากหลายๆคนจากหูคนบางคน hardcore เลยนะ
โอ้โห
เจอคนหนึ่งเนี่ยโอ้โหไอใช้ชื่อตัวย่อไอ
ใช่ใช่
ดังนั้นเลยแบบแบบมึงทำพระเก๊ขะแบบเป็นไอ้นี่เลย
เออ
ผมก็ เฮ้ย โอ้โหมันโหดร้ายขนาดนี้เลยวะ
บางคนที่มีข้อมูลหรือว่าเขารู้วงในจริงๆเนี่ยเขาก็กล้าออกมาเปิดโปง
เออเออ ไอผมได้ ผมได้ยินคลิปเสียงแล้วโอ้โห
ประมาณนั้น
โอ้โห
<laughs> รู้ว่า
มันแบบเป๊ะเลยอันนี้ขอให้มันเป็นเรื่องของรูปคดีนะ
อ่า ฮะ
ก็ไม่อยากพูดเยอะก็ผมได้ยินแล้วแล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมัน
ครับ
มันขนาดนี้เลยวะ
อ่า
มันมันเป็นนี่มันกระบวนการนะแล้วตอนนี้มันก็ไปถูกถึงขั้นตอนของเขาเรียกว่าเข้าไปในรูปของในกระบวนการที่จะไปสืบหาความยุติธรรมแล้ว
<chuckles> ใช่ใช่
และณวันนี้เนี่ย
มัน
สิ่งที่ผมยังไม่เห็นเว้ย ผมยังไม่เห็นใครออกมาบอกกูเลยว่า
เออใช่พี่
ไม่มีใคร
พี่พี่โทนก็อยากเห็นเหมือนผมสิ่งที่ผมออกมาพูดเนี่ย
อืม
ผมก็อยากเห็นสิ่งนี้เหมือนกันนะ
อืมนี่ผมผมเอาเอาด้วยสัตย์จริงนะ
อ่ะฮะ
ผมอะมีคนส่งมาแคปมาให้ผม บุคคลท่านหนึ่ง
ครับ
ซึ่งก็เป็นรุ่นพี่เราเนี่ยแหละ บุคคลท่านหนึ่งแคปมาให้ดูว่า ใคร ทำให้ผมเสื่อมเสียเสียหาย ผมจะฟ้อง แล้วก็มีคนบอกว่าเฮ้ยเขาจะฟ้องทุกคนนะผมบอกว่าอ้าวก็ก็ดีเขาก็ฟ้องสิใครทำให้เขาเสียหายเขาฟ้องตามสิทธิ์อยู่แล้วถูกไหม
อืม อ่าอ่าอ่าทำไปทำไป
แต่ผมอะ ผมทำอะไรให้พี่เสียหายครับคืออย่างนี้บางคนก็บอกว่าบางคนก็บอกผมว่าผมไปพูดถึงกรรมการที่ตัดสินเนี่ย
<chuckles> อืม
ทำไมไม่ออกมายอมรับเลยคุณก็คืนเขาไปนู่นนี่ปั้นเฮ้ยถ้าผมจะทำให้เสื่อมเสียเนี่ย
อืมอืมอืม
กรรมการมันไม่ใช่ชื่อบุคคลนะ
ใช่
จำผิดหรือเปล่า
อ่าใช่
กรรมการมันเป็นตำแหน่ง
ตำแหน่งถูกต้องเออ
เออแล้วกรรมการมันเปลี่ยนหมุนเวียนตลอด
ใช่
ประธานมันก็เปลี่ยนหมุนเวียนตลอด
ถูกต้อง
ผมไม่ได้เอ่ยชื่อใครเลยสักคนเดียวนะเว้ย
อืม
จะฟ้องกูเนี่ยมึงคิดให้ดีนะเว้ยคือกูไม่มีสิทธิ์จะพูดเฮียอะไรเลยเหรอ กู
<laughs>
กูอยู่หนึ่งในสามคนน่ะกูก็ขอพูดในสิทธิ์กับกูบ้าง
ผมเชื่อว่าประชาชนทั่วไปนะก็คิดอย่างนี้นะครับหมายความว่าก็อยากฟังจากอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นกรรมการคุณลองออกมาบอกหน่อยสิ
อ่าก็ออกมาพูดสิออกมาพูด
ว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงไหนลองบอกกับสังคมหน่อยสิ
อืม อืม
ว่าเรื่องที่อ่าไอ้ไอ้น้องคนนี้ออกมาพูดหรือ
อืม
เป็นจริงเท็จยังไงอ่าเอาเอาลองบอกมาโต้แย้งกันดู
เออ โหแต่นี่เงียบกิ๊บ
มันเงียบแล้วก็ส่งแนวหน้าอย่างนั้นมา <laughs> มาด่าด่าผม <laughs> ทุกวันทุกวัน
ได้
ยินดีนะผมยินดีเออนะดี
ได้ได้กรรมการมาคุยผมได้เลยเนี่ยมาออกสื่อกับผมอย่างเงี้ยแล้วผมผมจะถามเขาเหมือนที่ถามคุณ
เออดีดีดี อืมไม่ต้องพี่โทนก็ได้หรือว่าเอาใครคนกลางก็ได้มาถามแล้วก็เอาผมนั่ง
เออ อ่า ใช่
อ่ากับกรรมการผมก็ถามเป็นข้อๆอย่างเงี้ย
คือผมคือผม คือผมอยากจะถามเขาผมผมอยากให้คุณชี้แจงเหมือนที่คุณได้มาชี้แจงผมผมไม่ได้อยู่ฝ่ายเดียวนะคุณอยากจะชี้แจงคุณมาติดต่อมาเลยเดี๋ยวผมจะให้คุณมานั่งตรงนี้เช่นเดียวกันว่าเฮ้ยผมอยากรู้ว่า
อ่า ดีนะดีนะเออดีนะ
เออมันจะได้ฟังความสองฝ่าย
เออ
เนาะอ่ะก็วันนี้ขอบคุณคุณไพฑูรย์นะครับว่าได้ได้มาเป็น
ครับ
อี พี สองแล้วก็ผมอยากให้
ปิดจบอืม
อี พี นี้มันเป็น อี พี ปิดจบผมจะไม่พูดเรื่องนี้แล้วแต่ผมให้สัญญาว่าผมจะมี อี พี สาม คือหลังจากที่มันกระบวนการยุติแล้ว
อ่ามันจบลงตรงไหนเออ
เนี่ยป่ะแล้วเรามานั่งคุย อีพี สาม กันว่า
วันนี้
วันนั้น กับวันนี้
เป็นยังไง
เป็นยังไงความรู้สึกระหว่างที่เดินทางต่อสู้ตรงนี้มาแล้วผลสรุปที่ได้รับมันคุ้มค่าไหม
เออ อืมอืม
มันเป็นยังไงถ้ามันสิ้นสุดแล้วนะมันสิ้นสุดคำสั่งแล้ว
อืม
มันจบแล้วผมอยากจะได้ อี พี สามของคุณอีกสักครั้งนะ
ยินดีครับยินดีครับยินดีพี่โทน
นะสัญญานะสัญญาสัญญาสัญญานะอ่าเพื่อนๆติดตามนะ อี พี สาม คือ อี พี ที่จะ
ไม่รู้นะว่ามันนานแค่ไหนนะเออไม่รู้อะ
อ่าไม่รู้ไม่รู้แต่ว่าถ้ามันรู้เรื่องแล้วเนี่ย อี พี สาม มันจะเกิดขึ้นแล้วมันจะอยู่ตรงนี้แล้วผมก็จะมาคุยกับเขาว่า
ครับ
ระหว่างการเดินทางทั้งหมดทั้งมวลที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปลายทางเนี่ยคุณได้อะไรกับมันแล้วความคิดความอ่านระหว่างนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงความรู้สึกมันเป็นยังไงเราจะมาดูตรงนั้นกันอย่าลืมเขียนไดอารี่นะ อ่าเขียนไดอารี่ไว้ว่า
บันทึกไว้เออ
บันทึกไว้ว่าเฮ้ยแต่ละวันแต่วันที่เรายุ่งกับเรื่องนี้มันเสียเวลาไปแล้วมันเราได้อะไรกลับคืนมาวันนี้ขอบคุณทุกๆคนขอบคุณคุณไพฑูรย์มากที่มาให้ข้อมูลแล้วก็ได้พูดคุยกันรายการนะครับขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกนะกรณีนี้ไม่ดราม่านะครับอย่างน้อยๆเราได้ตีแผ่ความจริงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นจริงแล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะปิดจบผมจะไม่พูดเรื่องนี้อีกแล้วนะครับไม่ต้องมาถามแล้วใครจะต้มใครใครจะเป็นยังไง
ครับครับ
<laughs> ผมไม่ยุ่งแล้วนะครับแต่ผมจะอยู่ตรงนี้เป็นสื่อกลางให้กับทุกๆคนนะครับก็ขอบคุณจริงๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
แท็ก สถาบันการันตีและประเมินมูลค่าวัตถุมงคลแห่งประเทศไทย ชำนาญการ มาตรฐาน ยุติธรรม